สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาเก็บภาพความน่ารักของลูกวัวที่เกิดจากแม่พันธุ์โคนม พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านมัชวันเดน เขตซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 28 องศาเซลเซียส ลูกวัวก็ออกมาที่ระเบียงนะคะ มารับลมมารับแดด ที่เห็นนี่อายุจะประมาณไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าสายสะดือยังไม่แห้งดีเลยค่ะ เป็นที่รู้กันว่าหลังจากที่แม่วัวโคนมตกลูกออกมาจะโดนแยกออกจากกันทันทีค่ะ ลูกวัวจะโดนแยกมาอยู่ที่คอกอนุบาลลูกวัว สำหรับโซนนี้เป็นโซนสำหรับคอกอนุบาลลูกวัว มีลูกวัวตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 160 วันค่ะ ในคอกอนุบาลลูกวัวก็จะมีเครื่องดูดนมอัตโนมัตินะคะ เป็นเครื่องจ่ายนมสำหรับลูกวัวค่ะ ใกล้เคียงกันก็จะมีบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำแบบถัง แล้วก็บ่อน้ำแบบอัตโนมัติค่ะ พื้นในบริเวณคอกอนุบาลก็จะมีการปลูหญ้าแห้ง นุ่มๆสำหรับลูกวัวค่ะ ในฟาร์มนี้มีแม่พันธุ์พื้นฐานโคนม 2 สายพันธุ์ค่ะ คือสายพันธุ์ Braunvieh ซึ่งเป็นสายพันธุ์เก่าแก่ดั้งเดิมของสวิตเซอร์แลนด์ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือสายพันธุ์ HOLTSTEIN ซึ่งมีสีเป็นลักษณะขาวดำค่ะ หากลูกวัวตกออกมาเป็นตัวเมีย ก็จะมีการเลี้ยง และก็นำไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปค่ะ ส่วนลูกวัวที่ตกออกมาเป็นตัวผู้ ก็จะถูกเลี้ยงจนอายุถึง 160 วันค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ Lert Farm เพิ่งได้ยินจากปากของคนดูแลค่ะ ลูกวัวอายุ 160 วันจะถูกส่งเข้าโรงเชือดค่ะ สำหรับที่ให้นมนะคะ จะมีห้องเย็นอยู่ข้างๆค่ะ แล้วก็ต่อสายต่อท่อมาให้ลูกวัวสามารถดื่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่หิวนมค่ะ ข้างกับที่ให้นมก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ถังน้ำสำหรับให้ลูกวัวได้ดื่มน้ำค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นหญ้าแห้งแล้วก็ธัญพืช เป็นอาหารสำหรับลูกวัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลูกวัวตัวผู้ที่มีอายุครบ 160 วัน จะถูกส่งต่อเข้าโรงเชือดค่ะ ส่วนลูกวัวตัวเมียก็จะถูกส่งออกไปอีกที่หนึ่งค่ะ สำหรับเลี้ยงในระยะของกลางน้ำค่ะ สำหรับการผสมพันธุ์สำหรับฟาร์มโคนมนะคะ จะใช้การผสมเทียมค่ะ ซึ่งเจ้าของฟาร์มก็ทำหน้าที่เองได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดยาผสมเทียมทำคลอด เพราะว่าเขาเรียนจบเกี่ยวกับอาชีพปศุสัตว์มาค่ะ สำหรับที่เห็นนอนอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกวัวที่มีอายุเกิน 1 เดือนขึ้นไปค่ะ ก็จะถูกเลี้ยงจนถึงอายุ 160 วันค่ะ สำหรับตัวผู้ มาคิดดูอีกทีก็นึกสงสารเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติ เขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารค่ะ สำหรับการทำฟาร์มโคนมในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็จะเห็นได้ว่ามีการเลี้ยงตั้งแต่แม่พันธุ์ พอแม่พันธุ์ตกลูกออกมา ถ้าลูกเป็นตัวผู้ก็สามารถเลี้ยงขายได้ สำหรับฟาร์มนี้ในอายุ 160 วันก็ส่งออก ส่วนตัวเมียก็เลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะทำพันธุ์ต่อไป หรือว่าขายเป็นแม่พันธุ์ได้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นการจัดการบริหารที่ดีค่ะ มีรายได้เข้ามาต่อเนื่อง หากแม่วัวตกลูก ลูกมีอายุได้ 160 วันก็ส่งขาย ก็ทำให้มีเงินรายได้หมุนเวียนในคอกค่ะ สำหรับฟาร์มโคนมนี้ เป็นฟาร์มโคนมที่สร้างขึ้นมาใหม่ มีความทันสมัย มีเครื่องรีดนมแบบอัตโนมัติ ฟาร์มนี้มีแม่วัวทั้งหมด 70 แม่ การใช้เครื่องรีดนมแบบอัตโนมัติทำให้ง่ายขึ้นในการทำงานค่ะ สำหรับอาหารที่เราเห็นแม่วัวกินนะคะ จะเป็นอาหารในระบบ TMR ค่ะ มีส่วนผสมของ ข้าวโพดหมัก ข้าวโพดสับ หญ้าหมัก แล้วก็หญ้าแห้งค่ะ แล้วก็จะมีพวกสารเสริมที่มีความจำเป็นสำหรับแม่วัวผสมเข้าไปด้วยค่ะ ลักษณะพิเศษของวัวสายพันธุ์ HOLTSTEIN นะคะ จะมีช่วงลำตัวที่ยาวค่ะ แล้วก็ช่วงขาที่ยาว เพื่อเป็นการง่ายในการรีดนม ถ้าแม่วัวมีความสูงค่ะ ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่เขาพัฒนา แล้วก็ปรับปรุงออกมาดีที่สุดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ